You make me feel so.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ช่อง glodsport ดอท คอม กันนะครับ ก่อนซบแมนยูเผยคิมมินแจ ติดภารกิจสำคัญต้องทำเพื่อชาติ อิล มัตติโน่ สื่อของอิตาลีได้ออกมาระบุว่าคิมมินแจจำเป็นต้องกลับไปฝึกทหารที่บ้านเกิดให้ครบ ถึงจะค่อยดำเนินขั้นตอนสุดท้ายในการย้ายไปค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ครบถ้วน โดยทางปีศาจแดงยอมจ่ายเงินเท่ากับค่าฉีกสัญญาไปแล้ว คิมมินแจกองหลังคนเก่งของนาโปลียอดสโมสรแห่งศึกกันโซซิเลอาอิตาลีต้องไปฝึกการเป็นทหารในค่ายที่เกาหลีใต้ให้ครบตามกฎที่กำหนดไว้ ก่อนที่จะบรรลุขั้นตอนการย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานของอิล มัตติโน่สื่อของเมืองมักกะโรนี แม้ว่าจะเพิ่งย้ายจากเฟเนบาเช่ไปอยู่กับนาโปลีเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อน แต่คิมกลับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ จนได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังชั้นยอดที่เล่นอยู่ในทวีปยุโรปในตอนนี้ รวมถึงมีส่วนสำคัญในการทำให้ทีมได้แชมป์ลีกในซีซั่นล่าสุด ฟอร์มของคิมทำให้เขาตกเป็นข่าวกับหลายทีม แต่ถ้านับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมที่ตกเป็นข่าวกับเจ้าตัวมากที่สุด โดยว่ากันว่าดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปี สนใจที่จะย้ายไปเล่นกับปีศาจแดงอีกด้วย กระทั่งล่าสุดอิล มัตติโน่ก็แฉว่าที่จริงแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอให้นาโปลีในระดับที่เท่ากับค่าฉีกสัญญาของคิมไปแล้วเรียบร้อย ซึ่งอยู่ที่ หกสิบ ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ สองพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท และดาวเตะเลือดสมขาวก็จะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอน เอาละครับ ข่าวคิมมินแจกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชูเสื้อกันวันไหนก็โปรดติดตามกันต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง glodsport ดอท คอม ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ